มาแล้วครับวันนี้ครับ Mitsubishi Outlander นะครับตัว Plug-in Hybrid หรือว่า พี เอช อี วี นะครับ นำรถเข้ามา Full Damp เลยครับคันนี้ครับ นี่เป็นบริเวณที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอาฝาครอบออกแล้วก็ทำการถอดเบาะนะครับ ทั้งหมดออกเพื่อจะทำการ แดมซุ้มล้อหลังพื้นแล้วก็ ประตูนะครับ ดูครับคันนี้มีโฟมมีอะไรมาให้นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บไว้นะครับ ไม่ได้เอาทิ้งนะครับ
ตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่ทำความสะอาดคราบ ไม่ว่าจะเป็นคราบมันคราบอะไรก็ตามนะครับ เพื่อให้ตัวแผ่นแดมนั้นสามารถเข้าไปยึดเกาะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
มาเริ่มแดมกันเลยครับนี่ครับเป็น layer ที่หนึ่งครับรีดให้แน่นนะครับ แล้วก็เคาะเช็คเสียงครับ บริเวณ พื้นนะครับเป็น layer ที่หนึ่งนะครับ เก็บให้หมดเลยครับ ซุ้มล้อ ด้านในนะครับ จากนั้นก็ติดแผ่น ฉนวน isolate นะครับ เป็นฉนวนกั้นเสียงนะครับ บล็อกไว้ครับ ติดเต็มเลยนะครับ ทับ ไปกับตัวแผ่น damp เป็น layer ที่สองนะครับ
เอาละครับตอนนี้ครับผมได้ทำการติดตั้งนะครับ แผ่น Noise Isolator นะครับเป็นฉนวนกั้นเสียงนะครับกันความร้อน ต่างๆที่จะ แผดขึ้นมาจากบริเวณใต้ท้องรถนี่นะครับก็จะเจอ isolate บล็อกไว้นะครับเป็น layer ที่สองนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือติด ทับด้วยแผ่น Sound Absorber นะครับติดทับ ตัวนี้อีกทีเพื่อดูดซับเสียงทั้งหมดที่จะลอดผ่านไอ้สองชั้นนี้มาครับก็จะเจอ absorb บล็อกไว้ครับ
จากนั้นครับติดแผ่นซับเสียงนะครับ หรือว่าแผ่น Sound Absorber นะครับ เพื่อจะดูดซับเสียงที่จะ ลอดผ่านสองชั้นขึ้นขึ้นมาก็จะเจอไอ้นี่บล็อกไว้นะครับ ตัวโฟมต่างๆก็จะติดตั้งเข้าไปที่เดิมนะครับ ตัวนี้เป็นฐาน stand ของรถรุ่นนี้นะครับจำเป็นต้องมีนะครับ นี่ครับติดไว้เหมือนเดิมครับ มาดูซุ้มล้อหลังภายในมาลุยงานประตูกันต่อครับ นี่ครับ cleaning ครับทำความสะอาดคราบมันนะสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ damp เข้าไปชั้นในก่อนนะครับ รีดให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวหยุดยั้งการสั่น แล้วก็ติดทับด้วยฉนวน isolate นะครับ เป็นฉนวนกั้นเสียงกันความร้อนนะครับ ไม่ให้เสียงภายนอกเข้ามา จากนั้นครับ damp ปิดช่องลมนะครับ ภายนอกแล้วก็ damp แผงพลาสติกยับยั้งการสั่นนะครับ แล้วก็ ทำการ ติดทับด้วยแผ่นซับเสียงนะครับ Sound Absorber นะครับ ให้เห็นกันทั้ง สี่ บานเลยครับ นี่คือ Full Option สำหรับงานแดมประตูนะครับ มันจะช่วยลดเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ แล้วก็นี่คือตัวพลาสติกซุ้มล้อหลังมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราทำการแดมนะครับ ลดการสั่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดทับด้วย แผ่นซับเสียง Sound Absorber ฮะนี่ฮะมาให้เห็นกันถึง สองฝั่งสองฟากกันเลยครับ จากนั้นก็พวกแผงพลาสติกต่างๆ ก็ทำการแดมนะครับ หยุดการสั่นทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เขาเน้นมาเลยว่าพวกนี้มันแคลกๆหมดเลยครับ แล้วก็ติดทับด้วย Sound Absorber นะครับ บริเวณประตูก็เหมือนกันนะครับ ประตูท้าย นี่เก็บให้หมดเลยครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับสำหรับงานแดมเก็บเสียง นะครับ ท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ inbox หรือจะโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง